โขลกง่าย แห้งๆ ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาทำไข่คั่วพริกแห้ง ไข่วันนี้ใช้ห้าฟอง พริกแห้งนะครับคั่วในกระทะเลย มาดู กระทะเนี่ยก็จะใส่น้ำมันไว้ก้นกระทะนะครับก็ใส่พริกแห้งลงไปไปไป นะคั่วไฟอ่อน อ่อนมากๆ พริกนี่เปลี่ยนสีแล้วนะครับเนี่ยสีเข้มแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้แล้วพอ น้ำมันหมูนะครับเราก็จะทำกระเทียมเจียวก่อน กระเทียมเจียวเนี่ยเราจะเจียวด้วยไฟอ่อนนะครับ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆชิวๆ กระเทียมเจียวเนี่ยเหลืองได้ที่ดีแล้วก็พอเลยนะครับพอ เดี๋ยวจะเอากระเทียมเนี่ยพักไว้ก่อน เอาน้ำมันไว้ พริกแห้งนี่ก็จะเอามาโขลกหยาบๆ นี่ครับคั่วแห้ง โขลกง่าย น้ำมันก็จะมีที่ก้นกระทะอยู่แล้วนะครับใส่ไข่ลงไปเลย น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล เสร็จแล้วก็คั่วเลย ไข่เริ่มแห้งแล้วนะครับก็จะใส่พริก ลงไป ต้นหอม ขึ้นช่าย กระเทียมเจียว แล้วก็ ลงไป นี่นะครับคั่วแบบ แห้งๆนี่ เดี๋ยวเสริมความหอมด้วย พริกไทยพริกไทย โอเค นี่นะครับ ไข่คั่วพริกแห้ง รู้เรื่อง พอปิดไฟ ก็ใส่จาน ไข่คั่วพริกแห้งพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ไข่คั่ว คั่วแบบแห้งๆใส่พริกแห้ง ปรุงรสตามชอบเลยแบบนี้ ไข่คั่วพริกแห้งขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เล่นกันมากับปามี่นะครับ หลังๆก็ไม่ค่อยได้ออกทีวีนะครับ ตอนนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มขี้อายขี้อาย แต่เรื่องกินก็ ยังกินอยู่ อืมบอกก่อน ข้าวร้อน อืม ก็เป็นเมนูง่ายๆเลยนะครับเนี่ยอืมง่ายๆก็ เผ็ดเค็มหวาน ตามชอบเลยนะครับจะได้ความหอมจากพริกแห้งคั่ว แล้วก็ไข่คั่ว ต้นหอมขึ้นช่าย ไปครับไปครับไปครับโอ้ย